Intelligence created to protect us detonated a nuclear warhead in Los Angeles.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์ เราได้เห็นหนังทำนองนี้มาเยอะแล้วว่าไหมครับ กับพล็อตหนังที่มนุษย์นั้นปะทะกับหุ่นยนต์หรือว่า เอ ไอ อย่างแนวคนเหล็กหรือว่า ไอโรบอท ที่ว่าในเรื่องราวในยุคอนาคตที่ล่มสลาย หรือว่าดิสโทเปีย ในมุมมองที่หุ่นยนต์นั้นเป็นผู้ที่จะมาปกครองโลกแทนมนุษย์ พล็อตมันก็อาจจะดูธรรมดาไปหน่อยครับ แต่ไม่ใช่สำหรับ The Creator ตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยงานภาพที่ตระการตา ยกตัวอย่างแค่ไอยานโนแมนนี่ก็ได้ครับ ครั้งแรกที่เห็นบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันเท่จริงๆ แต่เราดูหนังก็คงไม่ได้เสพแค่ความเท่หรอกใช่ไหมครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนื้อเรื่องก็จะเป็นตัวกำหนดว่าหนังนั้นควรค่าแก่การดูหรือไม่ The Creator ว่าด้วยเรื่องราวของโจชัว นายทหารที่เสียภรรยาไปเพราะสงครามระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ เขานั้นไม่สนอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เขากลับได้รับภารกิจให้นำทีมเข้าไปทำลายอาวุธพิฆาตของพวก เอ ไอ จนท้ายที่สุด อาวุธนั้นกลับเป็นเพียงแค่เด็กสาวไร้เดียงสา ในขณะเดียวกัน เธอนั้นก็เหมือนจะรู้ความลับอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับภรรยาที่หายไปของเขา ชะตากรรมของหนูน้อยจะเป็นอย่างไร และโจชัวนั้นจะได้เจอเมียของเขาหรือไม่ ติดตามได้ใน The Creator ชื่อไทยก็ The Creator นี่แหละครับ เอ ไอ ก็มีหัวใจ นี่คงเป็นประโยคที่บ่งบอกความเป็นหนังเรื่องนี้ได้ดีที่สุดแล้วครับ ในหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็น element หรือว่ามุมมองต่างๆของ เอ ไอ ที่มีต่อมนุษย์ และก็ออกจะเอ็นเอียงไปทางที่บอกว่ามนุษย์นั้นชั่วร้ายด้วย สำหรับผมถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วในหนังเรื่องอื่นเราจะดูเป็นฝ่ายถูกคุกคามมากกว่า พี่กับหนังเรื่องนี้ที่กลายเป็นฝั่ง เอ ไอ เองต้องถูกต้อนจนจนมุมชนิดที่เรียกได้ว่าใกล้แพ้อยู่แล้วครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาเลยได้สร้างไพ่ตายเพื่อเอามาไว้พลิกเกมในกระดานนี้ครับ ตลอดทั้งเรื่องเราก็จะวนเวียนอยู่ในประเทศไทย จนผมแอบคิดไปแวบหนึ่งว่านี่มันหนังไทยหรือเปล่าวะ เราจะได้เห็นทั้งโจชัวขึ้น บี ที เอส วิ่งผ่าน เอ็ม อาร์ ที หรือแม้กระทั่งขับรถในชนบทแถบภาคเหนือก็มีครับ และที่สำคัญคือประเทศไทยในหนังเรื่องนี้นั้น เป็นประเทศไทยในแบบที่ทุกคนอยากจะเห็นแน่ๆครับ ทั้งความสวย ความร่มรื่น และความทันสมัย ถึงจะดูเกินจริงไปหน่อย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า The Creator เป็นหนังที่ถ่ายประเทศไทยออกมาได้สวยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ แต่ก่อนจะไปไกล กลับมาที่แก่นของเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ในหนังจะแบ่งฝ่ายชัดเจนมากครับ ชาวเอเชีย หรือในหนังนั้นจะเรียกพวกนี้ว่า New Asia จะอยู่ฝั่ง เอ ไอ ใช้ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับพวกเขา เอ ไอ นั้นสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวนิวเอเชีย พวกเขารัก เอ ไอ เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนสำคัญในชีวิต และบางคนนั้นก็เป็นถึงขั้นคู่รักกับหุ่นยนต์ก็มีครับ ผิดกับพวกอเมริกันที่มาแนวบู๊ล้างผลาญเลย มีทั้งอาวุธที่ทันสมัยกว่า กำลังพลที่มากกว่า ไหนจะยานโนแมด ยานใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับนกยักษ์ และที่ยิ่งไปกว่านั้น พลานุภาพของมันยังร้ายแรงระดับน้องๆของ Death Star ใน Star Wars เลยครับ ความรู้สึกระหว่างดูหนังเรื่องนี้มันเลยอุดมไปด้วยความว้าว เฮ้ยอันนู้นก็ดี อันนี้ก็เท่ ประมาณนั้นนะครับ และระหว่างทางหนังก็จะเหมือนพาเราเข้าไปทำความรู้จักกับพวก เอ ไอ ว่าพวกเขานั้นมีความคิดแบบไหน ทำอะไรกันบ้าง และที่พีคก็คือหุ่นยนต์พระครับ ที่ทำให้ผมแอบคิดว่าหุ่นยนต์นั้นก็มีความศรัทธา หรือว่าความเชื่อในเรื่องลึกซึ้งอย่างศาสนาได้ด้วยเหรอ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริง ความเชื่อเรื่องหุ่นยนต์ไม่มีหัวใจก็จะถูกทุบหายลงไปในทันทีเลยครับ ซึ่งเมื่อการตายของหุ่นยนต์ในเรื่องนี้มาเยือน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการตายของพวกเขานั้นไม่ต่างจากการตายของมนุษย์เลย The Creator จึงเป็นหนังที่พยายามจะเล่นกับปรัชญา ความนึกคิด หรือแม้แต่ศีลธรรมของคนดูอย่างเรา ว่าตกลงแล้วใครคือผู้ที่อยู่ด้านมืดกันแน่ ระหว่างมนุษย์หรือ เอ ไอ แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับ ที่เรื่องราวใน The Creator นั้นเป็นเรื่องราวในช่วงปลายของสงครามแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใกล้จะถึงจุดจบ มันเลยทำให้เรานั้นแทบจะไม่รู้สึกอินกับปูมหลังของฝ่ายไหนเลย ทั้งแรงจูงใจ ความกระหาย หรือแม้แต่ตัวร้ายในเรื่องที่ปูปูมหลังมาน้อยนิดมากครับ ป้าแกร้องไห้แค่ฉากเดียว จากนั้นก็ไล่บูยับเลย ทุกๆอย่างนั้นเลยดูรีบเล่ามากไปหน่อย เว้นแต่พระเอกคนเดียวครับ ที่ดูจะมีปูมหลังที่ชัดเจน และมันก็นำไปถึงเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกัน ว่าพี่แกนั้นจะมาหาเมียอย่างเดียว แค่นั้นเลยครับ อีกอย่างก็คือจังหวะของหนังที่ดูจะขรุขระไปสักเล็กน้อย จังหวะที่เร็วก็เร็วจนใจหาย แต่พอจะช้าพี่แกก็เล่นเอาซะผมงงเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนำไปสู่บทสรุปที่ไม่พีคเท่าที่ควรครับ ทั้งที่มันควรจะพีคได้มากกว่านี้ ตราตรึงได้มากกว่านี้ ส่วนตัวก็รู้สึกเสียดายครับ จริงๆอยากจะให้เพิ่มเป็นสามชั่วโมงเลยก็ได้ ไม่มีเหตุผลเลยครับที่จะไม่ดู The Creator สำหรับใครที่ชอบหนังไซไฟ เจอโลกแนวล้ำๆ หรือเจอประเทศไทยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงผมจะแอบบ่นไปสักเล็กน้อย แต่หนังเรื่องนี้นั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ไม่ว่าจะทีมงานคนไทย หรือว่าฝั่งฮอลลีวูดเองก็ตาม แปดเต็มสิบครับ จาก RAKGUIDE ในส่วนของคลิปต่อไป ผมอาจจะพูดถึงจักรวาลซอ ถ้าใครอยากจะฟังก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ